คดีที่ทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ กลับกลายเป็นว่า คดีนี้ ทำให้สองพ่อลูกเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจ ลำบากใจมากครับ เรียกว่ามันหนักหนาสาหัส มันไม่พ้นเลยมันหนักทั้งคู่ เพราะข้อกล่าวหาที่ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านทั้งหลายต้องทราบนิดหนึ่งว่า มันเป็นศาลตั้งต้นไปสู่การยุบพรรค และการเอาเรื่องนี้เข้าไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการกระทำของนายทักษิณชินวัตร ว่ามันเข้าข่ายเซาะกร่อนบ่อนทำลาย การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ของบ้านเมืองหรือเปล่า รวมไปถึงเหตุการณ์ในชั้น 14 ว่าป่วยจริงหรือเปล่า และ เรื่องของการใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือ ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน โดยการสั่งการผ่านกระทรวงยุติธรรม ผ่านกรมราชทัณฑ์ ผ่านโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณชินวัตร เรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทนายธีรยุทธ์บอกว่ามันเป็นการกระทำที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและเป็นการกระทำที่ อาจจะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ก็เลยต้องไปยื่นตามมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญ ให้ทักษิณชินวัตรให้พรรคเพื่อไทย หยุดการกระทำเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติของสถาบันนั้นเสีย นี่คือเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งของพี่น้องประชาชนก็คือ ทักษิณมีพฤติกรรมฝักฝ่ายร่วมกับสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำทางการเมืองของกัมพูชา ซึ่งในกัมพูชา เขามีระบอบการปกครองที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยมีอำนาจเหนือสถาบัน จะเห็นภาพต่างๆที่ออกมาทางโซเชียลจะเห็นว่า พระเจ้าแผ่นดินของเขาเนี่ยไปเจอ ผู้นำอย่างฮุนเซน จะต้องคุกเข่าลงกราบผู้นำ เฮ้ย มันเป็นยังไงนะอ๋อ บ้านเมืองเรากับบ้านเมืองเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราไม่ต้องไปเปรียบกันแต่ขอว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น พวกเราถึงอยู่ในซีกที่เรารักสถาบัน อยู่ในซีกที่เรายอมไม่ได้ไงถึงมีคนกล้าหาญอย่างคุณ ธีรยุทธ์ออกมาอาสา เพื่อฟ้องนายทักษิณชินวัตรเพื่อฟ้องพรรคเพื่อไทย ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเดี๋ยวมันจะเป็นเยี่ยงอย่างกับคนทั่วไปที่ไม่เคารพสถาบัน บอกแล้วไงว่ามันกระเทือนเบื้องพระยุคลบาท สะเทือนเบื้องพระยุคลบาท ศาลสั่งจำคุก8 ปีได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือปีเดียว แล้วปีเดียวก็ไม่ติดคุกนี่คือการขัดพระบรมราชโองการ ไหนจะเรื่องชั้น14ป่วยจริงไม่จริงไม่รู้แต่ภาพที่เขาจับได้เนี่ย ก็คือมันป่วยไม่จริง ทนายธีรยุทธ์ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญขอหลักฐาน กล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้น อีกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ แล้วมันจะชี้ชัดว่า ทักษิณโกหก หรือไม่โกหก หลายเรื่องที่ทักษิณเข้ามาก่อ ทักษิณเข้ามาสร้างทักษิณเข้ามาทำ ผมไม่ได้ต้องการจะไปดิสเครดิตหรือจะไปบ่อนแซะหรือว่าจะไปด้อยค่าคุณทักษิณแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คนไทยมีความรู้สึก เขาไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับผม เขาไม่ได้โกรธขึ้นอะไรกับผมแต่ผมทำหน้าที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย และเป็นพรรคการเมืองที่พูดกันตรงๆว่าหมาเฝ้าบ้านเป็นฝ่ายค้านนอกสภาแต่ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมตรงนี้ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่น คือถ้าปล่อยไป มันก็จะได้ใจไง มันก็จะได้ใจ เพราะว่า ทักษิณชินวัตร เป็นผู้นำจิตวิญญาณ เวลาตั้งพรรคการเมืองกี่ครั้ง พี่น้องทั้งหลายจำได้ไหม ตั้งแต่ไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทยมีรัฐมนตรีทุก ครั้งที่เป็นรัฐบาลติดคุกทุกครั้ง ติดคุกทุกครั้งตั้งแต่วิทยาเทียนทองชูชีพหานสวัสดิ์สุรพงษ์โตจักรวิชัยกุลตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็สุรพงษ์สืบวงลีนี่คดีแปรสัญญาณโทรคมนาคมชินขอบประชามาลีนนท์นี่หนีสวีวีวียังไม่กลับไม่รู้ไปอยู่ไหนบุญทรงเตยาภิรมย์นี่คุกยังอยู่อีก40 ปีภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ในอดีตและก็ยังมี พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็ติดคุกตอนนี้ก็ออกมาตะและแต่แต่ นะ แล้วก็มีจารุพงษ์เลืองสุวรรณทักษิณชินวัตรนี่ล่อไปหลายคดีนะเจ๊ปูยิ่งรักก็ยังกลับบ้านไม่ได้ นะ พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ก็เข้าคุกเข้าคุกออกคุกอริสมันพงษ์เรืองรองก็อยู่เขมรอยู่ใต้ บารมีของสมเด็จฮุนเซนณัฐวุฒิก็ออกมาจากคุกตะและแต่แต่เป็นที่ปรึกษานายก เจริญเลยงานนี้คนสุดท้ายคือใครนะวัฒนาเมืองสุข เนี่ยตัวอย่างที่ผมยกให้ท่านเห็นเนี่ย ยกให้ท่านเห็นนะผมถึงบอกว่าผมยอมไม่ได้ไง ผมกลัวอดีตมันจะซ้ำรอยแล้วทำให้บ้านเมืองมันเดินทางไปไม่ได้ นะเดินทางไปไม่ได้มันไม่เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบาย10 ข้อของรัฐบาลที่ออกมาเป่าประกาศว่าจะปรับโครงสร้างนี่ผมถามว่ามึงปรับกับผีอะไร ลดพลังงาน สาธารณูปโภคต่างๆว่าลดทันทีแก๊สลดทันทีไฟฟ้าลดทันทีน้ำมันลดทันทีแล้ววันนี้คุณอยู่มาปีกว่าแล้วนี่ผมพูดถึงรัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่เศรษฐามานะ มันมีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง พี่น้องเดือดร้อนครับ เดือดร้อนทุกยอมย่าไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อไม่มีเงินจะใช้จ่ายแจกไปหมื่นวันนี้หมดแล้ว หมดแล้วฝนตกไม่ทั่วฟ้า พี่น้องหลายจังหวัดพี่น้องหลายภาคที่ไม่ได้รับความยุติธรรม อย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ย งบที่แจกฟรีกันคนละหมื่นเนี่ยนะครับ มันไหลไปที่ภาคอีสานเนี่ยมากที่สุด ถึง5,800,000 คน ไหลไปภาคเหนือไหลไปภาคเหนือ3,500,000 คนจำไว้นะ อีสาน5,800,000 คน ภาคเหนือ3,300,000 คน ไหลไปภาคใต้แค่2 ล้านคน นี่คือความยุติธรรมหรือไม่ถามว่าทำไมบอกบุรวีมึงแกล้งโง่หรือมึงโง่จริงวะ จะไหลไปทำไมภาคใต้ล่ะ ภาคใต้ไม่เคยลงคะแนนให้เขาเขาไม่เคยได้สสภาคใต้ ก็เป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งคือเขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับพรรคการเมืองนี้เขามีสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาจะกาคะแนนให้ใครเลือกใครแต่เมื่อคุณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว คุณปกครองประชาชนทั้งประเทศนะ เกือบ70 ล้านคนทั้งประเทศต้องให้ความเป็นธรรมกับ ประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่ว่าเฮ้ยภาคเหนือคนลงคะแนนกูเยอะหน่อยกูต้องให้แจกเยอะหน่อยคือ5,800,000นะภาค3,300,000ภาคเหนือได้ไป3,300,000อีสานคะแนนเพื่อไทยดีเอาไปเลย5,800,000คนภาคใต้ กัดฟันให้มันสัก2 ล้าน เฮ้ย อะไรวะนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อตอนคุณแจกเงินคนละหมื่น แล้วนี่จะแจกเมื่อไหร่คนเขารออยู่เขาเดือดร้อนเขารออยู่ผมขอให้มันเกิดความยุติธรรมในบ้านเมืองเมื่อคุณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ ไม่ได้นโยบายประกาศไว้นี่คุณต้องทำไม่ทำไม่ได้ไม่ทำแล้วคุณมาเป็นรัฐบาลยังไง พี่น้องประชาชนไม่เห็นหนทางไม่เห็นแสงสว่าง นะแค่แก้ปัญหาน้ำท่วมคุณก็ไปไม่เป็นแล้วบอกว่าน้ำเนี่ยมันไหลมาจากภาคเหนือแล้วก็มันมาอยู่ที่เขื่อนภูมิพลไม่ต้องห่วงน้ำไม่ท่วมแถวพะเยาแถวเชียงใหม่แถวลำพูนไม่ท่วมเดี๋ยวแม่น้ำเขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลมันก็จะไหลวนไปลงแม่น้ำโขงชาวบ้านเขาหัวเราะกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเฮ้ยนี่เรามีนายกอย่างนี้เหรอ มีนายกที่ฉลาดน้อยอย่างนี้เหรอ แล้วบ้านเมืองมันจะไปทางไหนเราจะหวังพึ่งอะไรกับนายกรัฐมนตรีที่ผมเปรียบไว้เหมือนกับมะม่วงบ่มแก๊สอะ แล้วไปดูนายกประเทศอื่นเขาสิ สิงคโปร์ผมยกตัวอย่างลอเรนซอง นะเวียดนามผมยกตัวอย่างนายกเขา คุณอิงนายกไทยไปพบที่เวียงจันทร์ก็เห็นอยู่แล้ว เขาไม่มีมะม่วงบ่มแก๊สเราเขาจะฝึกปลือนายกของเขาให้เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้ เนี่ยนี่ก็บอกตรงๆเราอยากเห็นนายก ที่เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนไม่ใช่นายกกูมีเงินกูก็เป็นได้กูมีเงินซื้อเสียงกูก็เป็นได้กูมีเงินตั้งพรรคการเมืองกูก็เป็นได้ถึงเวลากูใช้เงินบริหารนะเงินเอามาจากไหนแบมือขอนายทุนทั้งหลายว่าเฮ้ยนี่เลือกตั้งเอามาเอามาเอามามาถึงเวลาคุณก็รับใช้นายทุนพอเสียที ผมถึงบอกว่าพอเสียทีบ้านเมืองนี้เตรียมหนีได้แล้ว เตรียมหนีได้แล้วหนีไว้ก่อนพ่อสอนไว้ยังไงถ้าคุณไม่หนีคุณก็เจอคุกอาจจะต้องหนีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก เตรียมไว้ก็แล้วกันงานนี้ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดูครับ นี่คือความจริงที่บุญระวีออกมาบอกให้กับพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้